ขอเชิญชม งานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สามสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก วันที่ หกถึงสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรม นิทรรศการทางวิชาการ โดยนักเรียนนักศึกษา อาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับผู้เข้าแข่งขัน ในการแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน งานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดขอนแก่น มามวนน้ำกันเด้อพี่น้อง
ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำใต้งานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ เจอนวลน้องงาม